กาลครั้งหนึ่งมีจอมมารซึ่งคิดจะยึดโลก และมีเด็กชายกลุ่มหนึ่ง ซึ่งคิดจะฆ่าจอมมาร
อ๋อ
มีสามคนด้วยกัน คนแรกชื่อโตโย คนที่สอง ชื่อก๊อต ส่วนคนที่สามชื่อเอิร์ธสามคนนี้ได้คิดจะไปฆ่าจอมมาร และก๊อตก็ได้พูดขึ้นว่า เออ ข้าขอไปฆ่าจอมมารนะ พวกเจ้าทั้งสองคนเห็นด้วยหรือไม่
ข้าเห็นด้วยอย่างแรกเพราะว่าตอนนี้ข้าส่งได้สัญญาณว่าจอมมารอยู่ใกล้ๆนี่เอง ลงลงมา
เจ้าเห็นด้วย
ดูแล้ว
งั้นเจ้าตามข้ามา
ได้เลย
และทั้งสามคนก็ได้เจอจอมมาร แล้วก็จะได้พูดว่า เจ้าจอมมาร เจ้าจะมาสู้กับพวกข้าหรือไม่ งั้นเอาเลยละกันนะ ทั้งสามคนได้ต่อสู้กับจอมมาร
รู้สึกกูชื่อไม่ได้แล้ว
อ่าจอมมารอยู่ไหนเอื้อ เรา
กูชื่อไม่ได้ อ๋อตัวพวกเขาเนี่ยค่ะ เออ
ทั้งสามคนได้ ช่วยกันพยายาม แล้วก็ฆ่าจอมมารอย่างพยายาม จ้ะ
Lostsaga
อืม หลังจากนั้นสามคนนี้ก็ได้ล้มจอมมารในที่สุด แล้วเขาก็ได้รับรางวัลจากพระราชา ท่านพระราชาครับ ผมได้ฆ่าจอมมารเรียบร้อยแล้วครับ
ได้ งั้นเจ้าเอารางวัลไป
อะไรวะ
อะไรเหรอครับ ในที่สุดพระราชาก็ได้ให้ของ